เมื่อกี้นั่งดูการ์ตูนการเมืองกันเนี่ยนะฮะ
ครับ เยอะเลยนะฮะ
เยอะฮะ
มีแต่เรื่องนิรโทษกรรมหมดเลย
ที่ผมชอบคือภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะใน
ครับ
Bangkok Post Bangkok Post อันนี้มี
ครับ
taste นะฮะ
ครับ
โอเคนะฮะ
ลองดูฮะ
Amnesty Bill เนี่ยนะฮะกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย มันเหมือนเป็นชนวนให้ฝ่ายค้านเคลื่อนไหวหรือเปล่าก็อาจจะใช่นะฮะเพราะว่านั่นคือถังน้ำมันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับแล้วก็มีรูปคนขว้างอะไรสักอย่างเหมือน ไฟหรือเปล่าฮะ
ไฟฮะครับ
ฮะอ๋อ
เข้าไปที่ถังน้ำมันซึ่งเป็นกฎหมายนิรโทษกรรม
ซึ่งก
ก็คือ็จะระเบิดนะฮะ
แต่จริงๆอาจารย์ศิโรตม์ก็รู้แล้วรู้รอดไปก็ดีเหมือนกันนะฮะคือหมายความว่าในมุมหนึ่งก็คือว่าก็เสนอมาแล้วดูเหมือนว่าจะผ่านหรือเปล่า
ครับ
รับมือกับม็อบได้ไหม
อืม
ก็พิสูจน์กันได้เห็นเลยเดือนนี้
คือผมไม่แน่ใจว่าม็อบ
โอ้โห hardcore มาก
พระวิหารหรือม็อบนิรโทษกรรมของประชาธิปัตย์รอบนี้จะระดมคนได้มากกว่าที่ผ่านมาหรือเปล่าคือที่ผ่านมาก็มีความกลัวกันแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรอบนี้ประชาธิปัตย์ระดมจริงๆเนี่ยก็ผมคิดว่าในแง่หนึ่งก็ดีจะได้
อืม
ครับ
รู้ว่าฝ่ายต่อต้านรัฐบาลในแง่มวลชนเนี่ยมีคนมากแค่ไหน
คือนี่คือจุดประสงค์คือต้องการพิสูจน์ใช่ไหมฮะว่า
ครับแต่ว่าเรื่องคนมากแค่ไหนเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญเท่ากับเรื่องนิรโทษกรรมเรื่องการผูกพันกับคุณทักษิณเนี่ยยังเป็นประเด็นซึ่งจะจุดติดในทางการเมืองอยู่
อีกฝ่ายมีกี่คนเลย
ใช่
หรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาในหลังปี 49 เราก็พูดเรื่องแบบนี้กันมา7ปีแล้วแล้วผมไม่แน่ใจว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยคนที่
อ๋อ
ยังรู้สึกว่าเรื่องคุณทักษิณเป็นปัญหาจนกระทั่งอยากจะออกไปล้มรัฐบาลด้วยเรื่องแบบนี้ยังมีอยู่จริงๆ
อืม
อันนี้เรา
ไหม
อืม
อยากเห็นว่า
ครับ
เผลอๆเราคนก้าวข้ามคุณทักษิณไปแล้วก็ได้หมายความ
ครับ
อืม
ว่าอ้าวคุณทักษิณจะได้นิรโทษไม่นิรโทษคนสมมติคนไม่สนใจอ่ะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่
ประชาธิปัตย์ก็จะได้สรุปบทเรียนสักทีว่าเรื่องคุณทักษิณนี่เผลอๆสังคมอาจจะไม่ได้สนใจมากเท่าที่ประชาธิปัตย์คิดต่อไป
อืม
คือผมเข้าใจที่อาจารย์วิโรจน์พูดนะบอกว่าจริงๆแล้วการสอดไส้เนี่ยมันไม่สวย
อีกแล้ว
อืม
มันโดยหลักการไม่น่าทำซึ่งอันนี้ในมุมหนึ่งเห็นด้วยแต่ว่าอีกมุมหนึ่งคือแบบว่าถ้าเกิดสังคมมันก้าวข้ามคุณทักษิณไปแล้วจริงๆเนี่ย
ครับ
แม้กระทั่งสอดไส้มันอาจจะไม่สนเลยก็ได้
ไม่แต่มันจะกลับเข้าไปสู่ที่หลักการไงคุณปลื้มว่า
ครับ แต่การสอดไส้ในยังไงมันก็ผิดเพราะว่ากฎหมายวาระแรกมันเป็นเรื่องหนึ่งไม่ควรเข้ามา
กฎหมายมัน ไม่ควรนะฮะ คือแต่ถ้าคุณอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเอาร่างคุณเฉลิมมาพูดตั้งแต่แรกเลยว่าจะนิรโทษทุกฝ่ายให้จบอะไรทำนองเนี้ยแล้วสภารับไป
ครับ
โอเคอันนั้นก็ถือว่ามันสามารถที่จะ justify ได้ว่ามันคือเสียงส่วนเสียงข้าง
อืม
เสียงเข้ามาจริงๆโดยที่
มากใช่ไหมฮะที่มันมี
นี่มัน
ไม่มีอะไร
กระบวนการ ทีนี้พอมันยัดไส้เข้าไปแบบนี้เนี่ยสอดไส้เข้าไปแล้วก็บอกว่านี่คืออ้างว่าเป็นเสียงส่วนมากเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นเสียงส่วนมากมันหลักการมันถูกทำลายไปด้วย
ครับ
ครับ
ระดับหนึ่ง
ครับมีการ์ตูนอีกนะฮะ
ใช่ฮะเอาของคุณเซียไหมฮะ
คุณเซียนะฮะคุณเซียไทยรัฐนะฮะคุณเซีย
อืม
คุณเซียไทยรัฐก็วาดการ์ตูนไว้นะครับเป็นรูปของฆาตกรร้อยศพ
ไทยรัฐ อ้าว
อืม
มีรูปของฆาตกรร้อยศพซึ่งพยายามจะ ตัดมือคุณยิ่งลักษณ์
อืม
อ้าว
นะครับน่าจะเป็นคุณยิ่งลักษณ์นะฮะดูจากกระบังผมนะครับน่าจะเป็นคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งพยายามจะปล่อยนักโทษการเมืองออกมานะครับคุณยิ่งลักษณ์กำลังจะไขกุญแจปลดปล่อยโซ่ตรวนที่มีนักโทษการเมืองอยู่เนี่ยแล้วก็มีฆาตกรร้อยศพพยายามจะขัดขวาง
อืม
โอ้โห
กฎหมายนิรโทษกรรม
การ์ตูนนี้
รุนแรง
เลือกข้างเต็มที่เลยนะฮะ
อืม
ฮะชัดเจนนะขนาดคุณยิ่งลักษณ์เขาบอกว่าเขาไม่ยุ่งกับกฎหมายนี้นะ
ว่าเอานิรโทษนะฮะ
แต่ว่าดีแล้วแต่ว่าข้างล่างต้องดูข้างล่างฮะมีหนูตัวเล็กๆ2ตัวฮะเขียนว่าสงสารประชาชนแล้วก็เห็นแก่มนุษยธรรม
ฮะคุณเสีย
ต้องไปบอกฆาตกรร้อยศพฮะว่าเขาจะสงสารประชาชนแล้วก็เห็นแก่มนุษยธรรมหรือเปล่า
อืม
เด็กๆเนี่ยผมดูการ์ตูนคุณชัยรัชวัฒน์
ครับ ครับ
ไม่นะแต่ว่าต้องมาดูคุณเสียมากขึ้น
ยุคนี้ต้องดูขุนเซีย
ฮะ
อืม
ฮะ
แล้วก็มีอีกจากมติชนนะฮะพูดถึงนิรโทษกรรมสุดซอยซึ่งผมยังมองว่ามันยังไม่สุดซอยนะคือผมไม่ได้เชียร์ให้สุดซอยนะแต่ผมยังมองว่าถ้าสุดซอยจริงๆเนี่ยเงินต้องคืนดอกเบี้ยต้องได้คำขอโทษว่ายึดอำนาจเข้าไปก็ต้องขอโทษด้วย
ฮะ ครับ แล้วก็ถือว่าไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้น
คือนั่นคือสุดซอย reset ประเทศแก้309หมดเลย
บิ๊กบังโดนดำเนินคดี
ยกขโยง นั่นคือสุดซอยไอ้นี่คือผมว่าไม่สุดซอย
อ่าฮะ
ครับ
แต่ว่าไม่ต้องสุดซอยหรอกไม่เป็นไร
แต่ลองดูการ์ตูนของคุณอรุณวัชรสวัสดิ์นะฮะคุณอรุณวัชรสวัสดิ์นี่ก็เป็นการ์ตูนนี้รุ่นเก่าตั้งแต่สมัย14 ตุลา
ดูยากหน่อยนะ
แต่ว่าเล็กนิดนึงแต่ว่าเป็นรูป คนเสื้อแดงเนี่ยฮะผู้ชายใส่ชุดแดงเนี่ยกำลังขุดอุโมงค์อยู่ แล้วก็มีข้อความว่านายครับจะสุดซอยแล้วครับ คือถ้าขุดเสร็จเนี่ยลงเหวแล้วฮะ อันนี้
สุดตกลงสุดซอยคือลงเหวหรือเปล่า
สุดซอยลงเหวหรือเปล่า
หรือบางที
นะครับ
สำหรับคนเสื้อแดงเขาก็อยากออกจากซอยสักที
ใช่แต่สำหรับคุณอภิสิทธิ์กับคุณคนอื่นๆในฝั่งประชาธิปัตย์และคุณสุริยะใสเหมือนกับจะเชื่อว่าสุดซอยคือการลงเหวถึงระดมมวลชนไป กันมากขนาดนี้แต่ก็ไม่รู้จะเป็นการลงเหวของฝั่งไหนเหมือนกัน
ก็แต่ผมคิดว่าหลายคนก็สุดซอยแล้วนะในชีวิตทางการเมือง
นะครับ
อืม
ครับ
คือคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวของคุณสุริยะใสเนี่ยมันก็สุดซอยแล้วล่ะ
ครับ
อืม
คือ เราก็หวังสิ่งใหม่ๆจากคนที่เป็นบุคคลสาธารณะนะฮะ
ครับ
ครับ
ว่าจะมีอะไรที่ มี ingenuity
ครับ
อืม
มี creativity ในการนำเสนอสิ่งใหม่ๆกับสังคม
ครับ
นะครับ แต่ว่าคุณอภิสิทธิ์เขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่ากฎหมายเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ฮะเพราะว่า หากมีการส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วเห็นว่ากฎหมายเนี่ยกฎหมายนิรโทษนี้เป็นกฎหมายการเงินเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ต้องเซ็นรับรอง
อืม
แต่ตอนนี้ผ่านขั้นตอนไปแล้วความรับผิดชอบจึงอยู่ที่ประธานสภา
อืม
ที่จะใช้ดุลยพินิจว่าไม่ใช่กฎหมายการเงิน ส่วนนายกไม่มีอำนาจไปรับรองก่อน แต่เมื่อตอนที่รับทราบแล้วว่าอะไรเกิดขึ้นความรับผิดชอบก็อยู่ที่นายกนะฮะคุณอภิสิทธิ์ก็เลยบอกว่าต้องทักท้วงไปที่สภา โดยแย้งว่าสภากำลังออกกฎหมายที่ผูกมัดค่าใช้จ่ายจำนวนมากในการคืนเงินให้กับคุณทักษิณ
อันนี้คือการที่คุณอภิสิทธิ์อนุมานไปเองว่าจะมีการคืนเงิน
อัน ครับ
ว่าคืออย่างนี้ฮะ
การนิรโทษคุณทักษิณจะหมายถึงการคืนเงินไปด้วย
ซึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่า อันนี้ก็ต้องให้สภาเนี่ยรับผิดชอบตรงนี้นะฮะ คราวนี้ก็โดยจะ ดูขั้นตอนก่อนเพราะว่าการพิจารณาในกรรมาธิการยังไม่แล้วเสร็จเมื่อรายงานเข้าสภาก็จะเป็นเงื่อนไขที่เหมาะสม ที่จะมีการไปจี้ให้ประธานสภารับผิดชอบในตรงนี้เนี่ยนะฮะ คุณอภิสิทธิ์บอกว่า ยืนยันว่าพรรคไม่มีโลเลต่อสู้เต็มที่จุดยืนไม่เคยเปลี่ยน แม้ว่าในสภาจะแพ้เสียงข้างมากก็ยังเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอย่างเต็มที่ คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลต้องการให้ประเทศเข้าสู่ความขัดแย้ง อยากเตือนไว้ว่าคนที่มั่นใจในเรื่องนี้ แบบนี้คิดผิดมาหลายรอบแล้ว คุณกรณ์ก็เขียนนะฮะบอกว่าให้สัมภาษณ์เขียนใน Facebook บอกว่าร่างพรบดังกล่าวเนี่ย นิรโทษเวอร์ชันสุดซอยเนี่ย มีผลนะส่งผลให้เงิน 46,000 ล้านเนี่ยต้องคืนให้กับคุณทักษิณ นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วต้องรวมดอกเบี้ยด้วยนะฮะ 7.5% ก็คือประมาณ 14,000 ล้านบาท รวมเงินที่ต้องจ่ายคืนให้กับพันตำรวจโททักษิณเนี่ยคุณกรณ์บอกว่าอาจจะสูงถึง 60,000 ล้านบาท ซึ่งคุณกรณ์เขาเฉลี่ยมาคือคนไทย ต้องเฉลี่ยประมาณ 1,000 บาทต่อคนที่เสีย คุณกรณ์ก็บอกว่าอันนี้ เป็นพรบการเงิน
มันจะ1,000 บาทหรือมันไม่1,000 บาทมันอยู่ที่ว่าการยึดมาเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าอันนี้
ใช่ใช่คือ
แต่ยังไงก็ตามอันนี้เรื่องนี้มันยังไม่ใช่ประเด็นเพราะเขายังไม่มีการพูดเรื่องคืนเงินกันเลย
แต่ ใช่ครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมผิดหวังนะคือผมอยากจะได้ยินจากคุณอภิสิทธิ์แต่ผมได้ยินจากคุณตู่จตุพรก่อนก็คือคุณตู่จตุพรออกมาพูดชัดเจนว่าก็จะไม่ยอมรับ
ครับ
นะครับว่าให้นิรโทษตัวเอง
อืมอืม
ในขณะที่คุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเนี่ยไม่พูดเลย
พูดฮะเขาก็พูดเหมือนกันพูดเหมือนกันแต่เรื่องนี้ผมอยาก
พูดแล้วฮะ
แต่เขาพูดว่าเขาไม่ต้องการนิรโทษตัวเองใช่ไหมโอเค
ได้ยินจาก ใช่เขาพูดกัน
รอบนี้หรือเปล่าฮะ
รอบนี้ฮะรอบนี้
รอบนี้ใช่ไหมฮะโอเค
แต่ว่ามันเป็นพรบการเงินไม่ใช่ฮะเพราะว่าคืองี้ฮะถ้าเกิดคุณไปล้มทุกอย่างที่คณะบุคคลที่คณะรัฐประหารตั้งไว้ทำเนี่ยไอ้คดียึดทรัพย์เนี่ย คดียึดทรัพย์ซึ่งมาจากปปชชงเนี่ยนะฮะมันเข้าใจว่าไม่ใช่กตสกตสชงแต่ว่าไม่ขาดปปชเล่นต่อปปชชุดนั้นก็มาจากคณะรัฐประหาร
ครับ
ซึ่งหมายความว่า ผมคุยกันหลายคนแล้วก็บอกว่ามันล้มคดีที่ปปชชงขึ้นมาด้วย
อืม
ล้มคำพิพากษาคดียึดทรัพย์ซึ่งหมายความว่าต้องคืนเงินเพราะคำพิพากษาเป็นโมฆะคดียึดทรัพย์
คือ
คือมันก็อาจจะเป็นพรบการเงินก็ได้
คือจะเป็นพรบการเงินหรือเปล่าเนี่ยผมว่าเรื่องนึงแต่เรื่องสำคัญที่สุดก็คือคนที่ติดคุกตอนนี้เนี่ยคงจะต้องอยู่ในคุกต่อไปอีกนานซึ่งผมคิดว่าไม่เป็นธรรมกับเขา
อืม
แล้วผมคิดว่าเรื่องแบบนี้นปชหรือเสื้อแดงแกนนำเสื้อแดงต้องออกมาพูดชัดเจนว่าถ้าพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะในชั้นกรรมาธิการเนี่ยมีการสอดไส้วาระแบบนี้ไปเนี่ยคนเสื้อแดงหรือนปชจะมีท่าทียังไง
ผมคิดว่า
อ๋อเออ
มีให้การให้สัมภาษณ์ของท่านอาจารย์ธิดาแล้วนะฮะในข่าวสด
อืม
ก็บอกว่าก็จะไม่ยอม
แต่ไม่ยอมแล้วทำยังไงฮะ
นะฮะ ก็คิดว่าคงจะเรียกร้องต่อ
ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ยอม
<laughs> ให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่ยอม
เนี่ยคุณวรชัยเหมะเขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเขาจะลุกขึ้นยืนคัดค้านความเห็นของกรรมาธิการเสียงข้างมากที่เสนอให้นิรโทษกรรมแบบยกเข่ง
ครับ
นะครับก็คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยนะเขาบอกว่า พรบนิรโทษกรรมเนี่ย ที่การชุมนุมของเขาเนี่ยเขาจะคัดค้านกันอย่างเต็มรูปวันที่ 6 พฤศจิกายน รัฐบาลจะนำกฎหมายนี้เข้าพิจารณาในวาระที่ 3นะฮะในช่วงวันนั้นในช่วงใกล้ๆนั้นนั่นแหละก็ น่าสนใจฮะว่าเดี๋ยววันนี้รัฐบาลจะถอยหรือเปล่า ถ้าให้ฟันธง รัฐบาลถอย
อืม
แล้วก็เดินหน้านิรโทษแค่เสื้อแดง
คือผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
แต่ถ้าผิดการคาดหมายเอาอันนี้อาจารย์วิโรจน์เชื่อว่ารัฐบาลถอยป่ะ
คืออย่างนี้คือผมเห็นด้วยว่าควรจะถอยแต่ไม่ใช่ถอยเพราะว่ามันมีปัญหานะผมคิดว่ามันไม่ถูกหลักการ แล้วอยากจะเดินหน้าต่อไปเดินที่309อันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วผมจะสนับสนุนด้วย นะ
อาจารย์ศิโรตม์ว่ารัฐบาลจะถอยกลับมาแค่นิรโทษให้กับเสื้อแดงเหมือนเดิมตามหลักการเวอร์ชันวรชัยเหมะหรือเปล่าหรือรัฐบาลจะดันสุดซอยแล้วเราจะได้เห็น cataclysmic event เดือนพฤศจิกายนอย่างที่นักข่าวมีเดียต้องการเห็นคึกคักรอกันอยู่
ผมคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยจะมีชะตากรรมเหมือนฮวนเปรองของอาร์เจนตินาครับก็คือทุกคนจะพูดว่าจะเอาเปรองกลับมาเอาเปรองกลับมาแต่ในสุดนานมากกว่าจะได้กลับ
อ้าว
คือ
อืม
ถามตรงๆเนี่ยผมคิดว่าแม้กระทั่งคนในพรรคเพื่อไทยกี่คนซึ่ง อยากจะช่วยคุณทักษิณกลับมาจริงๆนะครับคือการที่ไม่มีคุณทักษิณอยู่เนี่ยหลายคนได้ประโยชน์มากกว่าการที่คุณทักษิณกลับมา
ครับ